ทุกคนวันนี้นะคะก็จะมาแจก ID 2 ID
กินไปเลย ถ้าขับรถเนี่ยมันจะนาน
คือจะเป็น บ้านแล้วก็โรงเรียนเด็กนะคะ
อยากสร้างบ้านหลังเนี้ยค่ะทุกคนจะมาปรับแต่งดูนะคะแต่ถ้าสร้างได้นะคะ
ID นี้เลย เอาไป อันนี้เราไม่รู้นะคะ
จะเป็นบ้านสีฟ้าแล้วกันเพราะว่าชอบ
เพราะว่า เราขอ ให้ทุกคนเลื่อนไปเลยนะคะ เพราะว่า
อุ้ย
เราไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
หลังคาม่วงมาแต่ไกลเลย
โอเคไป
อันนี้นะคะก็จะเป็นบ้านสีชมพูเหมือนกันเนาะ
อันนี้มันก็ใช่แล้วนะ
อันนี้นะคะก็จะเป็น
แต่ ตอนนั้นเรางงไงคะ เป็น ID นี้เลยนะคะ ไปตามลูกศรเลย อันนี้เป็นบ้านนะคะ โรงเรียนจะอยู่ท้าย คลิป ตรงเลยค่ะ ทุกคนก็อาจจะเห็น บ้านนิดหน่อยแล้วนะคะนิดนึงเนาะ ว่าบ้านอยู่ใกล้มาที่ บ้านพวกเรามากเลยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้มาแล้ว โอ้ no นะคะจะเป็นบ้านหลังนี้โตมากงั้นเราไปเช็คด้านในกันเลยนะคะไปกันเลย อันนี้นะคะก็จะเป็นน่าจะเป็นสระน้ำนะคะ เนาะ แล้วก็ ข้างในนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นห้องนอน สองห้องนะเพราะเราเคยมาแล้วนะคะก็เลยว่าจะมาแจกไอดีเพราะสวยมาก มันเป็นโซฟาที่นั่ง แล้วก็อันนี้เป็นที่ทานอาหารแล้วก็ที่รับประทานอาหารนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนค่ะ ห้องต่อไปน่าจะเป็นห้องอันนี้ไงว่าแล้วอันนี้เราไม่รู้ว่าห้องอะไรนะคะจำไม่ได้เนาะ อ้าวมีอีกห้องเหรอเนี่ยเพิ่งรู้นะเนี่ย อันนี้เนาะงั้น ขอ ไปเอาไอดีอีกอันหนึ่งนะ คือบ้านหลังนี้นะคะสุดยอดเลยนะคะ อันต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้เลย
แล้วก็มี ที่สำรอง
ตามลูกศร
ล้างหน้านะแล้วก็มีตู้เย็นแล้วก็ซิงค์ล้างจานแล้วก็ที่ทำอาหาร
นี่นะคะจะเป็น ID นี้เลย
ตรงนี้นะคะก็เปิดออกมาก็จะเป็นจุกกุย่าง
ไปแล้วเราไปเริ่มลุยกันเลย
ไปดูชั้นสองดู
ตรงค่ะ
อยากรู้นะ นะคะไม่มีน้ำอันนี้นะคะก็จะเป็นชั้นสองนะคะโซฟาเนาะ
ไปตามนี้เลย ตามลูกศร
เสียเวลามากเลยค่ะมันวิ่งเลยนะคะแล้วก็มีอะไรไม่รู้เหมือนกันค่ะมันเป็น
จึ๊บจึ๊บ
ห้องน้ำคือเยอะเอ้ยไม่ใช่ห้องน้ำคือใหญ่เวอร์
เจอคุณป้านางเงือกที่เราพูดไปเลยนะคะ ว่านางเป็นผี
นี้นะคะก็จะเป็น ห้อง
ต่อไปนางก็ไม่ได้มาเป็นเจแล้ว
นอนฮะห้องนอนมีห้องเดียวเหรอบ้าน นะว่าจะมี
นี่นะคะจะอยู่ที่นี่
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนห้องสูงสุดนะคะมีทีวีมีกระจก
สนามเด็กเล่นเลยใครที่ ชอบเล่นสนามเด็กเล่นก็
ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีม่วงนะแล้วก็มีล็อก
สามารถเดินมาโรงเรียนได้เลยนะคะ นี่วันเสาร์เนาะก็เลยไม่มีคน
ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละนะคะทุกคนก็
เนี่ยอันนี้จะเป็นห้องน้ำนะคะทางนี้เป็นห้องน้ำ
เดี๋ยวเราจะวาร์ปกลับบ้านไปปิดคลิปกันเลยเนาะ
ต่อไปเป็นที่นั่งเรียนนะคะ
โอเคนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาลงคลิปทุกวันเลยนะ
อันนี้ก็เป็น น่าจะเป็นที่นั่งของครูนะคะ นี่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารเหมือนเดิมนะคะ
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ